โยกโดนขนาดครับโยกโดนขนาดครับผม หมุน บึมโอ้ยกระโห้ไงเอ้า กระโห้ปลากระโห้ครับผม โอ้ยเฉพาะคนโยกโดนครับข้างล่างมีอีกสอง ปลากระโห้ครับปลาอีโซครับผมโอ้ยกระโห้ตัวนี้ไงครับผม เออโอ้บักไงบักไงครับผมปลากระโห้ มาแล้วครับปลากระโห้ครับผมเจ้านี่ โอ้ยสุดยอดสุดยอดครับ มีผู้รับซื้ออยู่ได้ครับผมปลากระโหอยู่ตั้งหุ่น ตั้งกองด้วยกาโอ้ยตัวน้อยหรือตัวใหญ่ไป ฮะ <laughs> น้อยหรือใหญ่โอ้ตัวน้อยครับผมใครอยู่ตัวใหญ่ยังเอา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  โอ้เสียดายครับผม ได้สองตัวครับผมพี่น้องไปตัวหนึ่งเลย เอายังยังตัวใหญ่ครับบ่เป็นยังครับผม เออพอดีดีพอดีดีไปไปพี่น้องติดตามครับผม โอ้เสียดายเสียดาย เอาไหม